มาครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับผมก็ ปิดงานแค่2ออเดอร์นะครับ ชนะต่อเนื่อง2ออเดอร์ หรืออาจจะขึ้นเป็น3ก็ได้นะครับผมเพราะว่า ดูสถิติแล้วอ๋อวันนี้ถ้าชนะ2ก็เป็น40เนาะโอเคก็เดี๋ยวมาดูกัน ว้าว ปิดไม่สวยนะครับผมออเดอร์แรก ก็มาลุ้นกันออเดอร์นี้ที่กดไปเนี่ยไม่ได้อ้างอิงอะไรมากมายนะครับก็คือใช้ แท่งนี้นะครับ ปิดใต้ SMA 5 เนาะ มาดูกัน ไหวไหม โอ้นี่ถ้าแพ้นี่ไปยาวเลยนะ โอเค อย่าบอกว่าเราปิดงานเลยนะเนี่ย โอ้โห หล่อเลย10 วิครับ ถ้าสถานการณ์ปกตินะครับผมรูปแบบแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือมันจะลงมาเป็นแดงแล้วแดงค่อนข้างใหญ่ก็คือไอ้แท่งนี้เนี่ย ผมมองว่ามันเป็นแท่งพักนะครับ เป็นแท่งพัก มันพักเสร็จปุ๊บ เปิดราคาเปิดใต้เส้น SMA 5 นะครับมันก็ชนะยาวเลย โอเควันนี้ก็จบงานในเวลาแค่1 นาทีโอ้สวยมากได้แบบนี้สัก10 วันนะครับหล่อเลยโอเคครับผมวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ โอเครู้สึกว่า ว้าว ว้าวว้าวว้าวชุดนี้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 ขอกดก่อนเลยนะครับ เห็นกราฟมันวิ่งลงมาแล้วนะครับ โอเคมาลุ้นกันว่าจะรอดไหม เรื่องนี้ใช้แท่งนี้ยืนยันนะครับนี่ ไอ้3แท่งเนี้ยมันพยายามที่จะกลับขึ้นไปนะ แต่แท่งเนี้ยมันโดนดันลงมานะครับ มาลุ้นกันจะรอดหรือเปล่า เฝ้าอยู่เฝ้าอยู่เฝ้าอยู่13 วิครับ รูปแบบนะครับที่ผมเล็งเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกเลยเนี่ยผมเล็งว่า กราฟมันจะวิ่งลงมา ในเกณฑ์ไลน์ประมาณนี้นะครับ เกณฑ์ไลน์ประมาณนี้แต่ว่าไอ้สองแท่งเนี้ยมันพยายามยกกราฟขึ้นนะครับมันพยายามยกกราฟขึ้นแต่มันยกไม่ไหวครับผมมันโดนตกมันโดนกดลงมานะครับปิดใต้เส้น SMA 5นะครับแท่งนี้ นี่นะครับส่วนแท่งนี้เป็นแท่งยืนยันออเดอร์เลยครับที่ผมเข้าเนี่ยก็คือที่ตัดสินใจกดอันนี้เลยก็คือ ตัวสุดท้ายที่ใช้ในการกดออเดอร์คือตัวนี้ นะครับ เป็นแท่งแดงนะครับกดลงมานะครับแล้วก็ทิ้งไส้นะครับ ป้าบทะลุแนวนี้ที่ผมเตรียมไว้ด้วยนิดนึงเนาะ ปล่อยปั๊บก็เลยกดเลยเมื่อกี้โชคดีได้ราคาตรงนั้นพอดีนะครับผมโอเคก็ จบงานจบออเดอร์นี้ไปอย่างสวยงามนะครับผมก็ ว้าวแท่งต่อไปก็ยังลงเหรอ โอเคเนาะก็ปิดไปก่อน